ยกมือขึ้นปืนยก เดี๋ยวค่อยให้มันมา เอาอีโมนี่แหละฮาดี ถามโมอยู่ไหน ไปขูดเหมืองมาแม่ได้เพชรมา7 เมตรแต่มือกูสั่นเลย <laughs> 7 เมตร ดูไม่รู้เลยว่าเป็นใครจริงไม่รู้ ถ้าเดินก็ต้องเปลี่ยนเพราะว่า เดี๋ยวเขารู้ว่าเราเป็นใครเอาเป็นท่านี้หมอนค่ะ หนูชื่อหมอนมากับเปาแล้วก็มากับพี ใครจะไปคุยกับตำรวจเจ้ใช่ไหม
ปอคุยให้ก็ได้แต่จ่อไม่ใช่เหรอ
เปาดีกว่าคือแค่กูอ้าปากตำรวจก็รู้แล้วเป็นกูไม่ว่ากูตัวปลอมกูว่านะ ไฟดับ ไอสัตว์ไฟดับเอ้าฝนตกพ่อมึง
โอเคแป๊บหนึ่ง
เอากุญแจมือมาก่อนได้ไหม โอ้ยบอกไม่เห็นเลย กูเห็นไอ้โมไหมเนี่ย กูอยู่นี่
ไม่ถ้าเจ๊โอ้ยมีคน
เฮ้ยมีคนมา ยกมือขึ้นปืน ยก เก็บกุญแจรถเก็บกุญแจรถ
โอ๊ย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 
มึงจะทำเสียงเล็กตามกูทำไมเดินเข้าร้านเดินเข้าร้านเอามันเข้าร้านเอามันเข้าไปร้านก่อน โอ๊ยกว่าจะวิ่ง
โอ้ยอย่าทำอะไรเขาเลยค่ะไปแล้ว
ไปเลยไหม
อีอยู่นิ่งๆอีเวน อีกสองคนอยู่ไหน
เก็บกุญแจรถไม่ได้ค่ะ
ได้แล้วได้แล้วได้ตัวประกันแล้ว
โอเค
กลัว
น่ากลัวไหม
น่ากลัวมาก
กลัวกู แบบนี้มึงต้องกลัวหน่อย
กลัวปืน อยากกลัวปืน
ว่าไง
ไอ้เหี้ยฝนตกอย่างนี้จะขับหนีไงปกติก็ขับไม่อยู่แล้ว
ปล้นแล้วเหรอ จับตัวประกันแล้วเหรออ๋อ ก็บอกแค่ว่าไม่รอฝนหยุดก่อนเหรอโอเคก็ตามน้ำเลย
จ่อไปแล้ว
รอก่อนนะคะคุณตัวประกันพอดีว่าดิฉันต้องรอให้ฝนหยุดก่อนนะ
ได้ค่ะ
อุ้ย เสียงโทรศัพท์ลั่น มันเป็นอย่างนี้นะคะคุณตัวประกันคือคุณตัวประกันอยู่เงียบๆนะคะแล้วก็ ถ้าคุณตัวประกันทำตัวดีๆมันก็ไม่มีอะไรอะเนาะ
ได้ค่ะไม่หลับค่ะไม่หลับไม่หลับค่ะ
ออกไปเราแค่ต้องการเงิน
พวกเราแค่ต้องการเงินนะเอาไปทำนม
บอกต้อง
เอาไปทำอะไรคะ
อีม่วงไปเยี่ยวนานมาก มาแล้ว โอเค เอามันขึ้นรถเดี๋ยวเอามันประหยัดเดี๋ยวนี่อุ้มเองแต่นี่อุ้มเอง แกไปสตาร์ทรถ
ลั่นนะคะ
คูปาก
ไม่รอดยังไงก็ กระโดดรถจับเลยนะ
กำลังไปร้าน
โอเค เข้าร้านเข้าร้าน
โอ้ยกลัวไปหมดแล้วค่ะ
อย่าเพิ่ง
โอ้ย
เอาปลดกุญแจมือบอกให้ยกมือขึ้นแล้วก็เอาหน้าเข้าไปตรงนี้แหละ
โอ้ยระวังค่ะ
อันนี้ตรงนี้ตรงนี้มายืนตรงนี้
ลงดิมึงลงดิ เก่งมากหันหน้าออกนอกร้าน
ปืนจ่อไว้ กุญแจอยู่ไหนมาปลดแล้ว
แป๊บนึง
กลัวไปหมดแล้วค่ะ กลัวมาก
ยิงนี่
ใจเย็นๆนะคะโอ้ยใจเย็นๆ
หันหน้าออกนอกร้านพูดมานะไว้อีเวน หันหน้าออกนั่งนั่งนั่ง
หันหน้าเข้า หันหน้าเข้า
คุยกันก่อนไหมคะตกลงจะเข้าหรือออก
หันหน้าเข้าร้าน ลุกขึ้นหันหน้าเข้าร้าน
เย็นๆนะคะ
ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
ไม่เห็นเลยค่ะ
โอเค ไม่ เช็คได้
เห็นเลยค่ะ
ฝนยังไม่หยุดเลย
สีแดงเวลา
ปืนจะรอฝนเหรอ
อะไรไม่เดี๋ยวเราค่อยจ่อมันตอนนี้ฝนตกอยู่
เอาไงจะแฮกเลยปะจะรอ
มึงไม่ได้ฟังกูเลยอีดำกูบอกให้ฝนหยุดก่อน
อย่าเถียง
รถธรรมดามึงยังขับไม่รอดเลยมึงดูฝนสิ
เถียงกันค่ะ
มึงไม่ต้องเสือกหรอกดูเงียบๆอีเวนรำคาญเงียบปากก่อน
ขยับรถแป๊บ
อย่าตุกติกนะเว้ยเข้าใจเปล่า พูดได้แล้ว
ตกลง ทำตัวไม่ถูกนะคะคุณ ดูแล้วค่ะไม่ตุกติกแน่นอน
มึงจะปลอมเสียงทำไมกูปลอมเอง
บอกตำรวจว่าไม่รู้อะไรทั้งนั้น
เราเดี๋ยว
ใครจะตาม
เอาเลยนะโอ้ยเหี้ยฟังไม่รู้เรื่องเลย ทีละคน
อย่าเพิ่งใครจะต่อ
อีสีชมพูต่อไง
ไม่ ชมพูมันเฮก
เอ้าก็ต่อปืนอ๋อต่อนี่ไงเดี๋ยวกูเอาปืนให้ม่วงแล้วเดี๋ยวกูไปคุยกับตำรวจเอง
โอเคโอเค เฮ้ยลุกมันจะเข้าไปในเคาน์เตอร์แล้วอ่ะแต่ตำรวจไม่เห็นตัวประกันอ่ะตัวประกันลุกขึ้นมาออกมาใหม่หน่อยดิ ขยับออกมาอีกนิดนึง หันหลัง หันหลัง
อีดำอีดำอีดำอีนิดนึงจะเป็นเสียงจริงไหมอีดำ
โอเค ไปแล้ว
กลัวแล้วค่ะกลัวแล้ว
แฮกเลยแฮกเลย
อะไรอะไรอะไร
คือจริง
ตัวโลกลีดำตอนเนี้ยกูบอกใครพูดไม่หยุดเลยมึงอะ
โลกสุดเลย กูโลกมาก
กุยกุย
เฮ้ย
50
บอกมันถอยไปไกลๆ ระวังระวังอย่าให้มาใกล้อย่าพาวิว
เออกูรู้แล้วมึงก็จิ๊บจิ๊บอีดำ
กูโลก
สวัสดีคุณตำรวจ
ปลอดภัยดีไหมครับ
ปลอดภัยใช่คะ
โอเคเขาหิวน้ำหิวอาหารอะไรไหมครับ
อ๋อให้จัดการเรียบร้อยแล้วค่ะคุณตำรวจ
โอเคครับ
บอกออกไปไกลๆหน่อยค่ะออกไปไกลๆค่ะออก
โอเคครับออกครับ
ออก
โอเคครับ
ออกไปจากหน้าร้านเดี๋ยวนี้ ออก อีโม่มึงอย่าลั่นนะ
ได้
กีวิ อีชมพูกีวิ อะไร
หมุนอยู่
พูด
หมุนอยู่
เลี้ยวขวาใช่เลี้ยวขวาแล้วตรงไปหลังโต๊ะได้แล้วนั่นแหละ มันมีกี่คันวะ
กูนับก่อนนะมันเข้าไปในร้านตรงนู้นคันหนึ่ง1 2 3 4 5 6 7อีเหี้ย7 คันเลยว่ะมึง
เฮ้ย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  เป็นไงบ้าง ค่อยๆค่อย
กูควรที่มันขยับออกไปมากกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ให้ไปชิดเลย
แล้วถ้ากูออกไปแล้วมันยิงกูอะ
ก็ยิงตัวประกันไง
โอ้ยใจเย็น
ยิงกระบาลแยกเลย
อย่าโอ้ยแต่ละ
บอกมัน
มาคุยหน่อยดิคุณตำรวจ คุณตำรวจคะ
ครับผม
คุณตำรวจช่วยถอยหลังออกไปมากกว่านี้ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ออกไปตรงชิด
ตัวประกันนะ
ถ้าคุณไม่ฟังก็คงจะทำอะค่ะแต่ว่าคุณช่วย <laughs> ขยับถอยหลังไปให้มันชิดกับ ที่ข้างหลังได้ไหมคะ
ไปไหนครับ
คุณตำรวจคะคุณตำรวจคะ ไอ้คันที่เข้าไปหลังร้านตรงนั้นน่ะบอกมันออกมาด้วยค่ะ
ไหนครับไม่มีนะคุณ
มี ดิฉันไม่ได้ตาบอด
เดินไปเจอ
อย่าให้พูดเยอะกูเจ็บคอ อีชมพูเป็นไงมั่ง
กูเจออยู่
เขาบอกว่า
ขยันแดงไหวนะ
เอาไงเราจะแบ่งเงินคนละครึ่งนะปืนกับกระเป๋าก็ไว้ที่กูถูกไหม คอกูจะพังเลยอีเหี้ย
ใช่ใช่ ให้ตัวประกันเดินออกไปก่อนนะเดี๋ยวมันชาร์จเราได้แล้ว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าลุกนะ
เดี๋ยวกูเป็นคนไปเอาเงินเอง
ไปเอา
ตอนนี้ตำรวจรู้แล้วว่าม่วงมันมีปืน
โอเค เดี๋ยวมันชาร์จเรา
ได้ประมาณ60,000 กว่าบาทป่ะ
56,000
56,000
มีเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เอา
ทั้งหมดได้มาเท่าไหร่ล่ะ
กู 29,000
อ่ะของกูก็29,000ไปเท่าไหร่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเข้ามามันเข้ามา
เอา
18,000
เพิ่งเถียงกันค่ะ
ค่อยๆเดินออกไปจ่อไว้
รถเร็ว
ๆขึ้นรถขึ้นรถ
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย เจ๊อย่างนี้เราจะโดนไอ้นี่ไหมเนี่ยทำอะไรเจ้าหน้าที่
มึง
ไอ้แต่เมื่อกี้มันชนแบบ
ไอ้เหี้ยมัน
ตามกู
ไม่เราต้องแยกไอเซล
ได้เดี๋ยวไปแยกข้างหน้าเจ๊
ตรงไปเซล
เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเซล
ทำไมมันเบี่ยงมาชนเราหมดเลย
ซ้อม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 
ฮะ
ซ้อมไป
ซ่อมเหรอโอเค
อ๋อ
เลขสองเดี๋ยวซ่อมให้
มึงหันรถกันมึงหันรถกันหันรถไปออกดีๆกัน
คุณ
ฮะ
ไม่ค่ะ
รอฟังเสียงสัญญาณนะ
สัญญาณเลยค่ะ
ค่ะรอนะคะ
รอยังไงคะไอ้มึงหันรถไปทางที่มึงจะไปก่อนหันรถไปทางที่มึงจะไปก่อน
ไปแล้วนะ โอ้ยคิดไม่ออก
อีกแล้วเหรอ
เขาเปียก
ขยันชนจริงอ้าวสวัสดีมึง
ไอ้เหี้ยกลางลำกูเลย
ถ้าเขาจะให้เช็คสองเขาจะชนจนเละเลยพี่
อืม
เขาจะได้ชนจนเละอ่ะถ้าจะเขาจะให้เช็คสอนนะ
รถคนขึ้น ดื่มน้ำดื่มน้ำลงลง ไอ้ กูลง
เอาอีกละเอาอีกละ
ไปแทบ
ไอ้คันยาวๆมันชนไปละ เหลือ SUV 2 คัน ความเร็วตก
อย่ามาใกล้
จะไม่มีน้ำเขียวอ่ะจะลืมไอ้เหี้ย อะไร เก่งมาช่างมัน
ไป
อ๋อเสียว
โอ๊ยไม่มีใครช่วยได้เลยใช่ไหม
มันไปดักคันหนึ่ง
อยู่ฮัลโหลอยู่ไหน
เขาอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ตรงเพชรตรงเพชรตรงเพชร
เพชรเจอเพชร เดี๋ยวผมไป
เหลือคันเดียว
ไม่ทันแล้วเร็วมาหน่อย เอามา
ลองไป ลองไป เชียเสง
มันชนเซล
องเพชรใช่ปะ
ตอนนี้กำลังไปแถวตลาด
เดี๋ยวเลย
เต้แถวตรงไหนวะเฮีย
คุณวิงรอดอยู่ป่ะครับ
เค
เดี๋ยวเจ๊แป๊บนึง
อ๋อที่มันมีเคสหนึ่งปล้นนี่หว่า โดนล็อกไปแล้ว
ก็เลยเหรอไอ้นุ้ย
ไม่มันมีคนหนึ่งเคสปล้นร้านเว้ย มันปล้นต่อได้เลยเหรอวะ
ได้
หลุดแล้วเนาะ
หลุดแล้วเซล ซ่อน
เดี๋ยวซิลไปซ่อนข้างหน้าเลย
คันแบบเปาโดนหมดแล้วเหรอ
เอาโดน
แล้วคุณวิงอ่ะ
กันแหละ ผมมาไม่เจอแล้วอ่ะ
ไหนเขาบอกโดนล็อกอยู่แถวกลาดเจ๊ส้ม
เขาบอกเพชรนี่เหรอขายเพชรปะ
เขาบอกกำลังไปกลาด
อ๋อ
ทิ้งชุดเลยเซล